เป็นร่อนเป็นร่อนไปใส่กรอบ ไอ้ส่งข้าจันคือว่าเปลี่ยนบาทนี่
โอ้ยก็อยู่ในโตนี่นะ
โอเคเหรอ โอ้ยฮ้อนให้พี่น้องตายกูบ่
ขายแบบนี้
โอ้ยคักแท้วะ
ตอนนั้นคุยว่ายืมใส่สิได้
นอนสิได้อยู่เอาสิก็ได้ เอาเสื้อตัวนั้นมาลง โอ้มีการเปลี่ยนเสื้อทุกครั้ง <laughs> มันคือปานนักท่องเที่ยว
อยู่ไสแม่มื้อนี้
กล้องฮะ
ที่ไหนมื้อนี้อยู่ไสมื้อนี้
มื้อนี้มาน่ะ Navarre Beach
Navarre Beach
ที่มีคนหน่อยหน่อย
คนบ่หลาย
เออคนบ่หลายย่านโควิด 19
ย่านโควิด มาลีเล่น
เออมาลีเล่นมาลีเล่น
เออเออ
มาลีเล่น
ฟาดที่โทย่านดำสมบ่คือห่อคักห่อเนี่ยนี่
โอ้ขย่านดำแล้วเนาะมันฮ้อนแห้งแล้วเนาะฮ้อนทะเลคุณพ่อ
เออฮะ
เออ
หายายนี่ยายยายเป็นไงยาย
ป๊าด
อากาศดีบ่
มาโผล่ให้แท้
ฟาดทั่วจะมาผมมาเดือนเนี่ย โอ้คักเนาะ
คักเด้
เออ
มาเป็นผู้ใหม่น่ะเด้ว่าเป็นยายสีน้องบากเด้บาดนี่
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานนี่บ่มื้อนี้
ว่ามื้อนี้หยุด
เช้าห่อข้าวต้มแล้วบ่
แต่ว่ามื้อแลงกลับไปสิ เขาสั่งอีก50 60พุ่น
ฟาดที่ทั่ว เออฮะ โอ้
บ่ค่อยมา
ฟาดทั่ว งามบ่ยายงามบ่
งาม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 มาเด้อมาเด้อจะมัน
โอ้
มันขึ้น
ยายม่วงสิพา
เด้อสิขึ้นสิตีเล็ก22 ตัวได้ยาย
อ่าฮะ พ่อใหญ่เสียพ่อใหญ่น่ะ
พ่อใหญ่มาแม่พ่อใหญ่
เออพ่อใหญ่ก็ย่างฟ้าวกว่าหมู่เนี่ย โอ้ย
เอาไปแม่
หอยที่บาดตีน
เดี๋ยว
หอยหอยหอยอเมริกาบ่บาด
โอ้โห ปากบ่บาดนี่ เออเออ ไปต้นหน้าพุ่นน่ะบ้านน้ำทะเลอยู่บ่นี่สีใดบ่นี่
อันนี้สีฟ้า
อ่าฮะ
โอ้ยเกิดแม่
หอยเด้อสีแอลเด้อ
ไม่ใช่ที่เด้อจากไหนนะ
ยับไปยืน
โอ้ยเย็นแท้
ยับไปยืน มันดีนะ ยับไป
เอา น้ำที่จะ
ต้นไหมยายต้นไหม นี่คือมันแห้งโพดว่ะ <laughs> เจ้า
ตาแก มาแล้วมาแล้ว
ที่หนาว
สันว่าย่านน้ำ
แม่คนตากับยายอยู่
เออ นั่งลงแม่
นี่นั่งขึ้นไป
นั่งยังไง
ยายยานทะเล แกแล้วมาหัวขวัญยายยานทะเลแก ตาท่านกันหน้าที่ว่าย่านทะเล ย่านน้ำ
ตาตัวลงน้ำเสียหลดเลย